สวัสดีครับ เอกล้อโตนะครับ นี่มาจูนคาบูส่งลูกค้านะครับ21นะครับเดือน1ปี67นะครับ คุณขวัญชัยนะครับ อันนี้ steed 400นะครับ เราสั่งมาแต่คาบูนะครับไม่เอาคอลีดไม่เอากองนะครับ นี่ทำการจูนเรียบร้อยแล้วครับ ตั้งเดินเบาต่ำนะครับ เพิ่มเดินเบาตรงนี้นะครับ เพิ่มเดินเบานะครับปึ๊บ ติดมือนะครับ สตาร์ททีเดียวติดเหมือนกัน ท่อนะครับไม่มีควันนะครับ ถ้ามีควันขาวหรือมีควันดำใช้ไม่ได้นะครับ นี่นะครับท่อไม่มีควันนะครับ เวลาเบิ้ลนะครับต้องไม่วอดนะครับ เดี๋ยวต้องไปใส่กรองอีกหน่อยนะครับ อันนี้มันโล่งไปนิดนึง อันนี้ผมจูนเผื่อไว้นิดนึงครับ เวลาใส่กรองนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ